เทลไหนไอ้สี่อ่ะ
นั่นๆข้างหลังครับสีดำอ่ะ
แล้วหลุดแล้วนะพี่ไม่ต้องมาหลุดแล้วหลุด
แตกสามแล้ว
สายฟ้าอยู่ไหนอะ
ได้2กองนะครับได้2กอง
สี่พี่ตึก24
ตึก24โอเคโอเคเฮ้ยมึงมาช่วยดีตึกไอ้เนี้ยเดี๋ยวกูไปช่วยสายฟ้าก่อน
พี่ได้
มาโชว์ลงไป
แป๊บนึงนะพี่จบใกล้เสร็จแล้ว
สายฟ้าอยู่กับใคร
30 วิพี่
มันเนี่ย
สายฟ้าอยู่กับใคร
น้องมันเนี่ยน้องมันตาย
งั้นแต่ไม่ปูนอยู่ในตัวเราหรือเปล่ามาช่วยเพื่อนเดี๋ยวกูไปช่วยสายฟ้าเอง
ตัวน้องมันพี่
ไปผมกำลังไป
ปืนเหลือ30วิครับเอสซี่ลงมาแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวผมไป
แตกติด
ไม่สายฟ้าอยู่ตรง24อยู่ใช่ปะ
พี่เลยกระลากลางมาแล้ว
โอเคโอเคพี่กำลังไป
ลำ
หลังตึกแดง
ตอสพี่ตอสที่เดิมพี่
แล้วนะจะพังแล้ว
มันจะแทงแล้วมันจะแทงแล้วเอสสี่10วิ
กำลังไปครับกำลังไปแป๊บนึง
อะไรวะปูนกูก็จะช่วย S4 กูก็ไอ้นี่
S4 อยู่ตรงไหน
ช่วยสายฟ้าเลยพี่ตอนช่วยพี่สาย
โอ้สี่คันเลยว่ะไอ้เหี้ย
อะไรนะครับ
มีคนมาช่วยมีคนมาช่วยคันแดงมาช่วย
มาขึ้นมา
โอ้ยเฮียทั้งสอนอ
แล้วนะถึงข้างล่างแล้วนะ
แล้วเงินแดงกับปูนกูอีกโอ้
เยอะปะน่ะพี่
พอถึงเวลาปิด stream แล้วอ้างเน็ตหลุดหรือเปล่าครับ
ไปนะไปนะ
เฮ้ยมาช่วยตึกปืนหน่อยดิมาช่วยตึกปืนหน่อยดิ
ขึ้นรถไว้ได้ปะผมขึ้นรถ
10หรอ
เอามันชนได้เลยเหรอครับ
เฮ้ยมันยังแตกไม่หมดเลยพี่ขอซ่อมเลยพี่ขอซ่อมเลย
ใช่หรอ
มันยังไม่หมดมันยังไม่หมดเลยดูดิ
ผมก็จบ
ยังแตกไม่หมดเลยไล่บัมเลยเหรอพี่ขอซ่อมเลยพี่ต๊อด
มันไม่จับเลยเชื่อพี่ดิพี่จะเฟลอย่างนั้นนะมันจับเลยพวกยี่นี่เล่นเหลี่ยมไอ้สัตว์
อะไรวะ
เดี๋ยวไปถามสภาดิไปถามสภาดิไปถามสภาดิปะ
งงว่ะ
แล้วพี่ผมบอกว่าถ้าเขาจบเสร็จแล้วอ่ะผมนับ1 ถึง 5แล้วเขาไม่ให้หรอกแทง
มาชูก็บอกแล้วตอนแรก
สภาบอกว่าแทงได้
ไอ้ตอนแรกกูมันเหลือ10 วิพี่แล้วทีนี้เขาก็เรียกลงมาเล่นใช่ป่ะแล้วมาโชว์ยังไม่เล่นพี่ยังไม่มา
ใหญ่ไปกับ
เขาจบแล้วเขา
มึงว่าอะไรปะ
จบแล้วแทงไม่ได้ก็เลยงั้นมาโชว์
ได้พี่ได้
เกี่ยว
ไปถึงหรือเปล่าพี่
เฮ้ยมันเหลือยางอยู่นะ
ไม่งั้นเราจบแล้ว
ผมยังโดนเลย
ต้องรอเราเล่นนะ
พี่ไม่ขอเทคสองไปก่อนแล้วนะ
มันไม่ให้ยังฟังพี่ดิเออพี่เคย
ชนแบบยางไม่ครบเนี่ยนะ
เออนั่นแหละมันบอกว่าช่วยเหลือไงมันอ้างอย่างเงี้ย
ให้เล่นก็ไม่ได้
แปดแดงเสียไม่ได้เหลือหน้าขวาวะพี่
มันยังไม่หมดเลยนะเว้ยเอาจริงๆอ่ะชนทำไมวะกูถามดิอะดูดิอะ
ตึกปีนนะครับผมมาดูตึกปีนนะ
ผมมาตึกปีนนะตึกปีนมีรถจอดอยู่
เตรียมไหว้นะ
พี่จบได้ปะ
ที่ไหน
กองนั้นไม่ได้กองนั้นไม่ได้
ชนอยู่คนนึงครับ
เครื่องจกแล้วจกแล้ว
สายฟ้า
ครับพี่
ดำน้ำนะว่ายเร็วๆเลย
สายฟ้าวันนี้ลุงไม่สบายครับพักวันหนึ่งได้ไหม วันนี้เหนื่อยจริง
เขาแตกแล้วเขาแตกแล้ว
ไอ้เหี้ยชนตั้งแต่ยังไม่แตกเลยกูงงมาฟักเกอร์เลย ลงน้อง
บอกไม่ได้พี่
ตึกปีนข้างบน6 นาทีกับ5 นาทีนะครับ3อุ้ยฉันมาตึกปีนได้ไหมอ่ะมันมี4 กองเลยอ่ะ4 นาทีกับ5 นาทีอ่ะ
พี่ไปเก็บของก่อนไหมแล้วค่อยกลับมาใหม่ ของผมเยอะอยู่นะพี่
มารับดิมารับกูไกสายฟ้าดิ
อยู่ไหน
ไอ้ที่สะพานน้ำอ่ะ เขาเรียกว่าไงวะที่เวลาเราชอบหนีตำรวจ
ว่ายตามหลังมา3-4 ตัวเลย
ตึกก่อนผมไปรับพี่สายฟ้าก่อน
อยู่คนเดียวกูก็โดนดิ
ไปเดี๋ยวผมไปพี่โฟ
เดี๋ยวพี่เพื่อนมา ไปก่อนพี่มัน3 นาทีกับ5 นาทีใช่ไหม
S4 มาน้อง
S4 อยู่ตึกนี้นะ
S4 ตึกปีนน่ะ
ตึกไหน
มาแล้วเร็ว
ตึกปีน มีมาคันเดียว
ป่วยไปกดไว้
ข้างบนอ่ะ
เดี๋ยวมันวอลเรียกเพื่อนแล้ว5 นาทีอ่ะจบข้างบนจกได้เลยข้างบนจกได้เลย มาข้างบนเลยมัน
กูตาย
เขาตายแล้วเขาตายแล้วคุณต๊อดตาย
ป่วย โอ้เบื่อไหมเฮีย ทำตายแทนน้องช่วยแล้วกันกูมีอะไรในตัวบ้างวะ ลมเสียอะไรเฮีย กูโดนคดีเยอะด้วยเนี่ยใช่ปะ กูโดนคดีเยอะแน่นอนเลย
เด้งหนะครับคุณต๊อตตี้ เด้งหน่อยครับ เอาผม
เด้งเหี้ย
มายังวะ เด้งหน่อยครับเด้งหน่อยครับ
ไม่ได้ไป ไม่ไปหรอกลมเสียนะ
ไม่ใช่ ศพต๊อตตี้หายอ่ะพี่ ต้องรอหมอมา ครับ
ไอ้สายฟ้ารอดป่าวะคนดู ป่วย
กับฉันคนเดิมไม่ได้หรือไง เธอบอกว่ารักมันกินไม่
ก็เพลงนี้ไม่ใช่เพลงเศร้าเลยเว้ย แต่ผมโดนสาวกรุงเทพเท BKK Slash bro กูพูดดูแลมันก็ยังโอนความแท้จูมีมันก็ยังโดนพวกคนไม่จริงว่าไปพูดโต
ไม่เด้งหรอไอ้เฮียให้มันบ้าง ใครก็ได้มาช่วยกูดีไอ้เฮีย ใครก็ได้มาอุ้มศพกูไปดิ อู้ คนในแก๊งอ่ะไอ้เฮียมาอุ้มศพกูไปดิ ไอ้สายฟ้ารอดปะ พอมึงกูบอกให้อุ้มศพ ไอ้ที่นี่มึงที่โดนกูแทงเมื่อวานใช่ไหม ไอ้คนนี้มาวันที่โดนกูแทงเมื่อวาน รอดเหรอ
ฮัลโหลครับ
ครับผมขอพูดหน่อยนะครับ
ครับครับ
ผมเรียกหมอไปแล้วครับ
อ๋อเรียกหมอแล้วใช่ไหม
ใช่ครับใช่
โอเคครับ
ให้สายฟ้ามาแทงตำรวจดิเฮ้ยเอ้ย แล้วเอากูไปจากตำรวจเนี่ย กูแทงเอง ไอ้ที่นี่หรือเปล่าวะที่กูแทงมันเมื่อวานอะ มีกระซิบโอซีคืออะไรวะ โอ้ยเหี้ย ฮัลโหลครับคุณตำรวจ คุณตำรวจครับ คุณตำรวจครับหลุยเบาๆหน่อยหลุย คุณตำรวจครับ คุณตำรวจครับ เดี๋ยวนน คุณตำรวจครับ ไปหมอ6 คนไอ้เหี้ย โอ้สายฟ้ามึงมาช่วยกูดิไอ้เหี้ย ผมไม่ได้ไปนะครับผมไม่ได้ไปผมไปพรุ่งนี้ผมไม่ได้ไปวันนี้ผมไปพรุ่งนี้ครับ ผมไปพรุ่งนี้ ไปพรุ่งนี้ ผมไม่ได้มาวันนี้ครับไม่ได้ไปวันนี้
หมอมาแล้วพี่มารีบมาหน่อยครับ
ฉีดยาครับ
ได้ครับ
ยังไม่ขึ้นเลยครับหมอเอ้าอย่าเพิ่งดีครับยังไม่ขึ้นเลย
เราคูดาวมันมีคูดาวแป๊บนึงเดี๋ยวขึ้นแล้ว
โอเคครับ
พี่ ทำคดีเลยพี่
โอ้ คนนี้โดนอะไรบ้างครับ
มีช่วยเหลือผู้กระทำช่วยเหลือคนไล่ล่าพี่ตอนนี้ผมไล่ล่าเขามาช่วยเหลือ
ช่วยเหลือผู้กระทำผิดใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ ขัดขวางเจ้าหน้าที่บัมรถหรือเปล่า
ไม่ได้บัมนะผมไม่ได้บัมครับ ผมแค่มาช่วยผมจะไปบัมทำไม
เขาไม่ได้บัมหรอกแต่เขา
งั้นก็กระทงเดียวฮะแล้วปูนอะไรทำยัง
คูณ3ด้วยใช่ไหมพี่ หนีลงน้ำ
เอ้ยเดี๋ยวนะ
หนีลงน้ำอะไรครับผมไม่ได้หนีลงน้ำนะรถ
เขาหนีไหม
ก็ดูดิรถผมอยู่ตรงนี้ไม่ถ้าหนีลงน้ำมันนึงเหินมาตรงนี้ไม่ฟังก่อนดิผมเหินลงมาแล้วทีนี้รถมันอยู่ตรงนี้
แล้วเขาดำน้ำไปยังฝั่งนู้นเลยนะพี่
ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะลงน้ำอยู่แล้วครับ คือมันเหินผิดมาทั้งสองเห็นไหมรถตำรวจมันคันกระจง
แล้วเจ้าหน้าที่ได้ว่ายตามไหมได้แบบอันนี้
ว่ายตามครับว่ายตาม
ก็ตามนั่นแหละคุณก็คูณ3ไปเลย
ได้ครับ
ผมหันไปดูนะมีเจ้าหน้าที่มันคนสไลด์ด้วยนะสไลด์ในน้ำอ่ะผมเห็นนะ
สไลด์ในน้ำ ผมขอเช็คก่อน
ครับ
ขออนุญาตค้นตัวนะ
ขออนุญาตบอกไว้ก่อนนะ สไลด์ในน้ำมันกลัวจับไม่ทันจัดอ่ะ
มีเงินแดง450 บาทนะครับ
ครับ
ขออนุญาตยึดนะครับ
ครับผม
มันคูณ4นะครับ
คูณ4อะไร
เงินแดงคูณ4ครับ
คูณ4อะไรครับคูณ2ครับเอ้ยไม่คูณครับลองไปดูก่อนครับ
เอาพี่เงินแดงเขาปรับกฎใหม่แล้วเหรอ
ไปดูดิ ฮัลโหลครับขออนุญาตเรียกบอกวอนหน่อยได้ไหมครับให้เอาบัตรอันเจียมาให้ครับ
10,000 คูณ
พี่เขามีเงินแดงด้วยเงินแดงด้วย450
10,000 คูณ 3แล้วก็70 นาทีอะครับ2 คดี ลงน้ำแล้วก็อะไรนะช่วยเหลือผู้กระทำผิด ครับตามนั้นแหละ บินเลย
โอเคครับ
มีบัตรอันเจลไหมครับใช้ได้นะ
เนี่ยก็ผมจะเอาเนี่ยบัตรอันเจลเนี่ย ผมบอกวอนหน่อยมันกดไม่ได้
ก็ปลดมือให้เขาก่อน
มันล็อกรถเปล่าวะ
ขออนุญาตใส่บินนะครับมี
แป๊บนึงครับบัตรอันเจลก่อนครับรีบไปไหนหิวอะไรหรอกเขาไปทำที่สอนอก็ได้ครับผมจะคุยบอกวอมันกดไม่ได้ก็ปลดล็อกมือไม่ได้ครับ นี่ครับดูครับ กดแล้วครับไม่ได้ครับ
แป๊บนึงนะครับ
รถจมน้ำด้วยเนาะ โอเคหาได้
ฮัลโหล
พี่ว่าไง
ใครมีบัตรอันเจลเอามาให้หน่อยดิ ได้ปะ
มีพี่สายฟ้า
เจ็ดนะ
พี่สายฟ้าเป็นพี่แต่พี่สายฟ้ารีตามอพี่
ตรง
สายฟ้าไปไหนอะ
ล้างน้ำ
มีตมมีตม
มาแล้ว
เอามาให้เขาเลยก็ได้เดี๋ยวกูโดนเจลเล่นดีๆไปเลยไม่ต้องอันนี้เขาวะ ตรงรางน้ำอะ
พี่สายฟ้ามาบอกให้ครับพี่
อะไรนะ มีกี่ใบมันต้องใช้กี่ใบนะครับมันต้องใช้กี่ใบนะครับ
สายฟ้าครับพี่เขากำลังเข้ามา
ใช้ได้อย่างละ2ใบฮะ5นาที2ใบกับ10นาที2ใบนะฮะ
ไม่ผมดูไงไม่แล้วผมเสียค่าปรับเท่าไหร่ผมจะได้เอาเงินให้น้องเอามาให้ครับ
มันเป็น10,000แล้วก็คูณ3อ่ะคุณ
เป็น30,000ครับ
ลดหน่อยได้ไหมครับ
บินมันลดไม่ได้อ่ะคุณแต่ว่า
เวลา
ลดได้ครับ
เอามา ฮัลโหลมีใครมีบัตรอันเจลบ้าง
ครับพี่ไม่มีเลย
พี่สายฟ้ามีพี่สายฟ้าเข้ามายัง ใครอยู่กับพี่สายอ่ะ
พี่สายฟ้าตายพี่เมื่อกี้
หรอ
เมื่อกี้พี่สายฟ้า
มาละ
สายฟ้าเอาบัตรอันเจลให้พี่หน่อยดิ
70นะ70นะ
กี่นาทีครับเขา
70ครับ
โอเค
กระทงเนาะ
ตอนผมบอกพี่สายฟ้าละ
ไหนมันอยู่ไหนบอกมันเข้าวอดิเอามาให้หน่อยจะได้โดนเจลแค่นี้เพราะว่าถ้ากูโดนเจลแล้วมันจะใช้ไม่ได้ถ้าโดนเจลแล้วใช้ไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ หรอครับถ้าโดนเจลแล้วใช้ไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ
พี่ต๊อดหน่อยพี่
เจลใช้ไม่ได้ใช่ปะเข้าเจลไปแล้วอะ
ไม่ถ้ามันใช้อันเจลไปแล้วเข้าไม่ได้
ตอนน่าจะอยู่รางน้ำปะ
น่าโดนรวบอยู่วิ่งมาไงน่ะ
ตรงไหนให้ไปซับปะ
ช่วยไหมพี่ กดหมอครบนะแทงได้ด้วย
พี่ต๊อดอยู่ไหนพี่ต๊อดอยู่ไหน
แล้ว
รางน้ำ
สนามบินล่างอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่กูพี่ส่งไปแล้วเอาบัตรมาให้หมดเลยเอาบัตรอันเจมาให้ด้วย
ใช่ไหม
ไว้กำลังไป
หลงกูแกล้งพูดเฉยๆนะกูแกล้งพูดนะ มึงมามึงไอ้สายฟ้ามึงยืนกันแกล้งมาคุยข้างๆกูแล้วแทงคนละตัวนะ ฮัลโหล มายัง ฮัลโหลครับรถได้มากสุดกี่นาทีครับ คุณตำรวจ
จะแทงพี่
ฮัลโหล
ครบพี่
ฮะ
กายรอดไหม
รถได้กี่นาทีครับ
หมอไม่ครบนะ
พี่ครบ8กับ10 13
12
ตรวจ13พี่
ต้องเท่าไหร่
ปีขั้นต่ำกี่นาทีครับ
เพดานขั้นต่ำ5 นาทีฮะ
เพิ่งครบเมื่อกี้ไม่
แล้วกรณีอย่างผมถ้าผมเอาบัตรให้แล้วก็โดนปรับเลย ผมจะโดนกี่นาทีครับ5 นาทีใช่ไหม
ใครเล่นอยู่นะ
คุณจะใช้บัตรแบบไหนบ้าง
เดี๋ยวผม
ตอนแรกผมมีแต่ใบละ5อย่างเงี้ยผมได้ใช้ไหมล่ะ
ก็ได้นะครับ
ใบละ5ได้ใบละ5ได้รีบมายัง ใบละ5ได้รีบมาเอามาให้หน่อย
อีก3 นาทีพี่
ไม่สายฟ้าอยู่ไหนเนี่ยน้อง
แล้วพี่จะถึงแล้ว
ด่าไอ้ฟลุกแรงแรงหน่อยครับมันติดปั่น
มึงแกล้งยินไปคนละตัวกูนะมึงถามว่า
ได้
ดีเลยครับ เนี่ยอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเอามาให้เขาหน่อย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 
ครับ อารอนก็ทำคดีนะเดี๋ยว
กิบมาให้น้องเขาหน่อยกิบมากิบมามากิบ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 
แคปไลฟ์สดต๊อตติส่งในไลน์ผูกให้50ไม่ติดเทิร์นแอด168 AKA
5 นาทีที่จริง มันโดน วาง
อะไรอ่ะอะไร ไอ้เหี้ย
ผมไอเนี่ยเอา ผมยังไม่รู้เรื่องเลยผมเอาบัตรอันเจียวมาให้
กูกดผิดกูจะกิน
แล้วจับผมทำไมเนี่ย
โอ้ ฮัลโหล ไอ้เหี้ยกูกดแทงไม่ได้ มันกดกิ๊กหว่า ไอ้เหี้ยสมัยอะไรมันไม่รู้หรอก รู้ดี
ไปทำที่สอนอไหมพี่
เฮ้ย ให้เดินมานี่ดิเดินมานี่ดิ ฮัลโหลเดินมานี่ดิ
เดี๋ยวผมส่งจีไปในดิสแชทตำรวจครับ
ไม่ครับผมจะกดเลข3กินแคปครับ
ข้อความตำรวจอะส่งมาแล้ว
เลยไปกดควักอาวุธผมขอโทษ ไอ้เหี้ยแม่งเอากูก่อนเลยตบกูเลยอ่ะ ไอ้เหี้ย โดนคูณเท่าไหร่วะเนี่ยกู
ลืมน้องชายคนนี้ยังครับ
คนไหนอีก นันทพลยังครับ บุหรี่ก็หมด แต่ก็ได้มาอุ้มกูดิเฮีย
คุณเดินหา
เออเฮ้ย500ขอบคุณครับเห็นแล้วครับ
อันนี้มีอะไรบ้างครับเนี่ย อ้าว เขามาตายอะไรตัวนี้เนี่ย เฮ้ย
ใครอะพี่ไม่เห็นมีใครเลย
นี่ไง
เด้งสดหน่อยครับ
ไม่ผมขอไปคุยกับตำรวจหน่อยเมื่อกี้ผมไปกดแคปแล้วไปกดเลขอันนี้โดเดโลเอ้โดนเลขอาวุธครับไม่ได้มีเจตนาครับไปบอกเขาให้หน่อยดิ
เด้งศพ
เห็นปะ
ไม่ได้มีเจตนา
เห็นครับเห็นครับ
ไม่มาผมเอาแคปไว้เลข3ไงครับผมจะตายผมเกิดมาผมโดนหมอฉีดยาแล้วมารอน้องเนี่ยมันเหลือ1ครับ
อาวุธ
บอกให้หน่อย ผมเอาไว้เลข3อาวุธ
โอเค
ไม่ถ้าผมควักอาวุธแล้วผมแทงได้แล้วอย่างนั้นอ่ะอันนั้นผมไม่แทง ผมกดผิดไง
คุณควักปุ๊บผมก็ควักตามไง
ก็ใช่ถ้าควักตามไม่ตามจริงอ่ะควักแล้วมันอีโมได้เลยแต่ผมไม่ได้ทำไงครับ ผมไม่ได้มีเจตนาจะแทงต่อเลย
จริงๆพี่ผมแทงได้นะเมื่อกี้ผมก็เห็นควักขึ้นมาแล้ว
แต่ผมมากดผิดผมจะกินแคปครับ
โอเค
ไม่ทันหรือเปล่าครับเมื่อกี้เนี่ย
เอ้ายังไงก็อีโมได้ครับเขายืนอยู่เฉยๆจริงๆสาระ
โอเคครับ งั้นคุณได้กดเคสเรียกหมอยังครับ
ผมกดไปแล้วครับ
โอเคงั้น
เพราะว่าผมเกิดอ่ะมันมีอาหารน้อยอะครับจริงๆสาระเลยครับแล้วทีนี้มันเหลือแค่2อะครับ
ใช่เหรอครับ
อ่ะก็ดูในแคมป์ในตัวผมก็มีผมไม่ได้อ้างด้วยลองค้นดูก็ได้ครับ
สองคนนี้ดูเชิงให้หน่อยนะ
ไม่แล้วผมจะประกันตัวพี่ผมนี่
โอเคเดี๋ยวก็มีกี่ใบครับมา
มันใช้กี่ใบอ่ะ
ที่จริงอ่ะมันได้
70 นาทีอ่ะ
70 นาทีก็
เอาไป
ขอโทษด้วยนะครับที่ควักผิดเมื่อกี้แต่ว่าถ้าผมแทงผมแทงได้แล้วครับ
คุณจะใช้กี่ใบอ่ะ
แต่ว่าไม่ได้แทงครับ
ตำรวจให้ท่าน
โอเค
ขอโทษด้วยครับ
ว่าไง
โอเค
ได้ยินว่าไงว่าไงผมว่าไง
เพราะว่าน้องผมถ้ามีเจตนาจะทำร้ายตำรวจจริงๆอ่ะมันแทงกับผมตั้งแต่แรกแล้วไงแต่ว่าอันนี้ไม่ได้มีเจตนาครับทั้งสองเลย
ใช้หมดเลยขั้นต่ำก็จะเพดานก็จะเลย5 นาทีก็จะเป็น70 65นะ
ครับ ต้องใช้กี่ใบทั้งหมด
เอ้ย ปวดหัวว่ะ
คุณตำรวจ
คือตัวไม่ใช่
ฮัลโหลครับขออนุญาตพูดได้ไหมคุณตำรวจขอโทษด้วยนะครับ
พี่ผมไม่ได้ตั้งใจ
หัวแดงครับหัวแดง
ใช่ครับใช่
คุณตำรวจผมขาวครับ ขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้
ครับผมครับไม่เป็นไรครับพี่
เพราะว่าเลขสองพี่เอาสนับไว้เลขหนึ่งแล้วก็มีดเลขสองไงแต่ไอแคปซูลเอาไว้เลขสามจะกดกินเสือกไปกดควัก แต่ว่าก็ไม่ได้กดแทงต่อหรืออะไรนะ
เดี๋ยวนะขอน้องกัน
ชอบจังค่ะอยากได้อยาก
ถ้ากดควักและแทงอ่ะมันอีโมได้เลยครับแต่ว่าผมไม่ใช่อย่างนั้นผมกำลังจะกดกินไอ้จะโดนทุบก่อนขอโทษด้วยครับ
13ใบนะงั้นผมขอเอาไปนะ13ใบ
ครับดึงเลยครับ
แม่ชอบจังใครอยากได้อยากเซิงมาว่ะครับ
หนึ่งนะ
คนไหนพี่สายฟ้า
ไอ้ไททัน
ไม่ได้เดี๋ยวนะ
ทำไมเขาไม่ทำแบบว่ามันไม่จำกัดจำนวนการถือบัตรอันเจลทำไมเขาจำกัดถือแค่10ใบวะเนี่ย
ลองดึงอีกสัก8ได้ไหม
น่าดึงให้หน่อยครับ8ใบ
ดึง8ใบ แล้วก็เจลเขา5นาที
ไอ้สายฟ้าจะแซง
30,000นะบาทรอน
โอเคครับพี่
เรียบร้อยเนาะ
โทษด้วยนะครับคุณตำรวจขอโทษด้วยครับ
ผมก็ตกใจไงผมเห็น
ไม่
อาวุธคุณผมตกใจ
นั่นแหละผมแต่ผมไม่ได้แทงตามจริงมันอีโมได้ครับน้องตำรวจก็น่าจะรู้ใช่ปะล่ะ
ครับ
แต่ว่าผมไม่ได้มีเจตนาจะแทงอยู่แล้ว ถ้าผมแทงผมแทงแล้วไม่งั้นน้องผมมันก็ควักแล้วอันนี้ผมบอกให้มาจริงๆครับให้มันมาจริง
โอเค
ขอโทษด้วยครับ
มากพี่ผมเปิดกระซิบนะมันรู้มากพี่ ผมเห็นมันถือล้อแล้ว
อันนี้ยังไม่ได้ใส่บินยังไม่ได้ค่าปรับยังไม่ได้
ใส่
ครับ
ใส่เลยครับ
สูตรป้องกันตัวจำได้ไหมที่ผมแนะนำ
พี่มันใส่บินได้เลยใช่ไหมอ่ะ
ใส่ได้เลยครับหรือเปล่า ลองใส่ดูใส่ได้เลยไหม
ใส่คนตายไม่ได้นะครับใส่คนไม่ตายครับ
หมอชุบก่อนไม่ใช่
ต้องรอหมอชุบ
ต้องรอหมอ
เอาไปเลยครับหมอไม่มาหรอกผมอนุญาตอุ้มไปเลย
บาลอนอุ้มเลยครับ
มันจะโดนคูณครับ
คูณอะไรไม่รู้จักผมท่องสูตรคูณไม่เป็นหรอก ไปเลยครับไปเลย
อุ้มไปเลยก็ได้บาลอนหมอ
มึงไม่อุ้มกูตอนเนี้ย
โอเค
กูจะเปื่อยตายแหละ
ไม่เอารถมา
ไปข้างหน้าหน่อยผมจะไปล็อกรถ
โอเค
ข้างหน้า
กูทำอะไรของกูลงไปวะเนี่ย ตามสอนเนี่ย หัวใจ
ถ้ากูจีบหมอนี่กูกลายเป็น
หมอครับ
ปล่อยเลยนะ
หมอฉีดยาผมหน่อย ไม่ฉีดก็ได้
วันนี้เรียนเพาะเห็ดมาครับเพื่อนตาสอนเราหน่อยได้ไหม
ใหญ่ๆหนะครับ ใหญ่ๆครับใหญ่
ขออนุญาตทำคดีนะคุณต๊อด
ๆแป๊บนึงครับ
ครับ
ใหญ่ๆอยู่ครับ ฉีดยาก่อนเลยครับ
เดี๋ยวค่อยฉีดก็ได้ครับขออนุญาตทำคดีก่อน
กี่นาทีครับสรุป
5 นาทีครับ
อะไร
ขออนุญาตล็อกมือนะครับ
เอาล็อกมือทำไมมึงจะทำคดีแต่มึงจะล็อกมือได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวอ๋อโอเคครับ
ก็ต้องปล่อยผมไม่หนีรอผมหนีนานแล้ว เอาไม่ได้ปรับใส่น้องเหรอ
ไม่ได้ปรับครับใส่เป็นครับ
โอเคครับ
พี่มายูฉีดยาให้หน่อย
น้องน้องน้อง
ขออนุญาตส่งตัว
น้องน้องน้อง ยอมไปเถอะ ห่วยช่วยสายฟ้าเสีย30,000กูงงเต็กเลยเฮีย ห่วย